ฉากพระเลิศกิจกรรมนำสรรสร้าง นำชี้ทางองค์กรบริหาร ประกาศมั่นขันติธรรมดำเนินงาน พาสถานศึกษาก้าวหน้าไกล
มาไกลที่มาดวงดาว ตกแต่งให้ฟ้าแพรวพราวดาว ทุกดวง
ครูคู่ควรคำสรรเสริญเชิดชูแล้ว อุไรวรรณเพริศแพร้วแววไสว ศรีประเสริฐเลิศปรีชาภาษาไทย สุระล้ำอำไพในใจจิน
ค่ำคืนแห่งการแสดงความยินดีดร.ชานันประภาผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญคุณครูอุไรวรรณศรีสุระคุณครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสองท่านคือปูชนียบุคคลด้านการศึกษาที่พวกเราชาวนครนายกได้บันทึกชื่อลงในทำเนียบเกียรติยศจดหมายเหตุนครนายกพุทธศักราช 2567 ด้านปูชนียบุคคลผู้ยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนครนายกวิทยาคมครับ พัฒนาโดยนักเรียนและก็สถานศึกษา นะครับเป็นอาชีพที่มีความสำคัญ ครูคือแสงทองส่องชีวิตครูคือดวงจิตที่ทรงค่าครูคือผู้สอนให้วิชา ครูคือผู้พาเราก้าวไกล ครูคือวิญญาณวิเศษดวงน้อยๆครูคือผู้คอยครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เรียนเชิญทั้งสองท่านได้ขึ้นประจำด้านบนเวทีเพื่อ มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้เกษียณอายุราชการและให้เกียรติกล่าวแสดงความยินดีให้กับผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านในค่ำคืนนี้เรียนเชิญท่านได้ ครับ
เรียนท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมนครนายกวิทยาคมท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารสพม.ปราจีนบุรีนครนายกท่านพี่น้องเพื่อนครูแขกท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีมุทิตาจิตกับถือว่าเป็นพี่ใหญ่เราท่านหนึ่งนะคะคือท่าน ผู้อำนวยการดร.ชานันประภาและก็คุณครู อุไรวรรณนะคะวันนี้ที่เรามาร่วมแสดงมุทิตาจิตด้วยกันนะคะ กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนตามวัฏจักร จากจุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้ปลายทางจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจนมาถึงวันนี้60 ปีที่ภาคเพียร ท่านได้ เกษียณอย่างภาคภูมิคำ ปราชญ์โบราณท่านกล่าวว่า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน วันนี้ท่านทั้งสอง ได้พิสูจน์ ให้ ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าการทุ่มเทเสียสละการทำงานอย่างจริงจังตามกำลังความสามารถตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานของท่านทั้งสองจนถึงวาระเกษียณอายุราชการ เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ง่ายนะคะ ที่ท่านทั้งสองได้เป็นแบบอย่างการครองตนครองคนครองงานด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญ จนบังเกิดผลเป็นคุณูปการต่อการศึกษาของพวกเราอย่างมากมาย แม้หลังจากวันนี้ที่ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้ว ก็เป็นการเกษียณที่ เพียงยุติบทบาทหน้าที่แต่คุณงามความดีของท่านจะไม่มีวันเกษียณไปจากใจพวกเราและผู้ใต้บังคับบัญชารวมถึงเพื่อนร่วมงานของทุกท่าน ในโอกาสนี้ที่ท่านทั้งสองเดินทางมาถึงเส้นชัยในหน้าที่ราชการ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในอาชีพและขอประกาศยกย่องคุณงามความดี ที่ท่านทั้งสองได้สร้างไว้กับวงการศึกษาของชาติอันเป็นแนวทางให้กับผู้ร่วมวิชาชีพ ได้ ยึดถือเป็นแบบอย่างควรค่าแก่การยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคลด้านการศึกษาอย่างแท้จริง ท้ายสุดนี้ดิฉันขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราท่านทั้งหลายเคารพนับถือได้ดลบันดาลให้ท่านทั้งสองจงมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการขอขอบคุณค่ะ
ดร.ยุทธนา ทองเลิศ ผู้ในการสำนักงานเขตมัธยมการศึกษา อุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้ในการเขต มัธยมปราจีนนครนายกท่านรองวงจิตท่าน วิชัยวิสุทธิศักดิ์ท่านนายกสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ที่ให้เกียรติได้มากล่าวงานเกษียณอายุราชการ ของดร.ชนันท์ประภาผู้ในการเชี่ยวชาญโรงเรียนนครนายกวิทยาคมและท่าน อุไรวรรณ เอารัก ก็ได้ครบ60 ปี ทั้งสองคนนั้น ได้ดำเนินชีวิตมาเป็นเวลา 21,900 วันการเก็บเกี่ยวรางวัลต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนครนายกวิทยาคมและให้ทำผลงานเชี่ยวชาญ จนได้เป็นผู้บริหารเชี่ยวชาญ เพียงถือว่าดร.ชนันท์ประภาได้มาอยู่นครนายกวิทยาคมตลอด2 ปีนั้นถือว่าเป็นผู้บริหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นคือ ได้เชี่ยวชาญและก็เกษียณราชการถึงแม้ว่าระยะเวลาเพียงไม่นานแต่ถือว่าสมบูรณ์ คุณอุไรวรรณหรืออ๋อย อันนี้ทำงานอยู่นครนายกเป็นศิษย์เก่าด้วย ก็ประจักษ์ได้ว่าอุไรวรรณนั้นทำงาน ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ศิษย์ลูกหาไปเป็นใหญ่เป็นโตและเป็นคนที่สอนภาษาไทยม.ปลาย เด็กประสบความสำเร็จไปด้านต่างๆที่ไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยนั้นเห็นได้จากเด็กเหล่านั้นได้กลับมา ทำคารวะเคารพอุไรวรรณอยู่ตลอดเวลาศิษย์เก่าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอุไรวรรณเป็นคนที่มีคุณภาพมีศักยภาพในการทำงานในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่การสอนเป็นอย่างน้องนุ่งเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ซึ่งครบวาระการเกษียณราชการกับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกและสิ่งที่ทุกคนนับถือในหอประชุมแห่งนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ดร.ชนันท์ประภาผู้บริการเชี่ยวชาญโรงเรียนนครนายกวิทยาคมและคุณครูอุไรวรรณศรียะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนนครนายกวิทยาคมจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดความปรารถนาและมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปราจีนบุรีนครนายกท่านรอง และก็ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนครนายกวิทยาคมท่านพงศักดิ์แก้เหตุผล ท่านสมาคม ครูและผู้ปกครองโรงเรียนนครนายกวิทยาคมท่านคณะกรรมการต่างๆนะครับที่ได้มาร่วมงานและ ท่านผู้บริหารจังหวัดนครนายกท่านผู้บริหารจังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้มาร่วมงานรวมถึงคณะคุณครูทุกท่านทั้งคุณครูที่อยู่นครนายกวิทยาคมและคุณครูที่มาจากโรงเรียนอื่นๆรวมถึงนักการพัฒนานะครับที่ได้ร่วมมาให้เกียรติในวันนี้กับผมนะครับ ในนามของผู้เกษียณนะครับ ดร.เฉลิมประภาผู้อำนวยการโรงเรียนนครนายกวิทยาคมเนี่ย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนนะครับได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับแสดงความยินดีนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่มาให้เกียรตินะครับท่านประธานคณะกรรมการศึกษาท่านประธานในการ ร่วมงาน เชิดชูเกียรติในวันนี้นะครับซึ่งกับผมนั้นจริงๆแล้วชีวิต ตอนเป็นเด็กอาจจะมีความทุกข์บ้างพอเป็นผู้ใหญ่มาก็เริ่มจะมีความสุขพอแก่มาก็อาจจะสุขมากขึ้น นะครับก็เลยมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตมากมาย ชีวิตนั้นไม่มีอะไรแน่นอนสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือเป้าหมายของเรา สู้ให้ได้ไปให้ถึงแล้วชีวิตจะมีความสุขขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านดร.กนิษฐาทองโรจน์ท่านผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ท่านเพ็งศักดิ์แจ้งเหตุผลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ท่านผู้บริหารทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กราบขอบพระคุณที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
จะอยู่ จะไม่ จากไกล จนสุดขอบฟ้า หัวใจฉันจะมีแต่เธอ สัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา บ่ได้กลัวจะเปลี่ยนไป หากของฉันอยู่ในลมหายใจ บ่มีใครจะมาพัดมันไปได้เลย
และนี่คืออ้อมแขนของความห่วงใยจะกอดกันไว้ในความคิดถึงทุกวันจากนครนายกวิทยาคมส่งมอบให้กับผู้เกษียณอายุราชการ รังสรรค์ความงดงามความสนุกสนานครื้นเครงส่งมอบให้กับท่านผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านครับและก็คณะนักแสดงครับ